เออ แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แบบนี้แหละใช่
มั่นใจนะมั่นใจอ่ะนี่มันน่ากลัว
อ๋อนี่มันน่ากลัว เอาหน้ามั่นใจแบบฉันสวยอ่ะฉันสวยอ่ะฉันเซ็กซี่
มั่นใจอ่ะสวยอ่ะ แบบไหนเดี๋ยว ทำแบบเดี๋ยวทำแบบหงหยกให้ดู หลบเดี๋ยวทำแบบหงหยกให้ดู
เออใช่
มันต้องทำยังไงเหรอ
มันต้องบิดตูดอะบิดตูดอะ
มันต้องทำยังไงเหรอ อ๋อมันต้องแบบบิดไหล่บิดก้นอย่างนี้เหรอ
มันต้องบิดอ่ะบิดไม่เท่าไหร่นะไอ้บิดอ่ะพี่ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้มันติดที่หน้าเธอ
ให้มาคานต่อกัน
ตอนนี้มันติดที่หน้าเธอ
มาคานต่อกัน น่ากลัวน่ากลัว
หนึ่งสองสามลงคานป้า
ไป
ป้า
ไล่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 
ป้า ป้า
ได้เปล่าก็โอเคปะ
ก็ดีขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่
แต่ไม่ใช่เวลาเธอคานเธอห้ามมองแบบนี้เลยนะเว้ย
อย่ามองพื้น
ถ้ามองพื้นปุ๊บคือเธอไม่มั่นใจเลยนะ
มองคนดู ฉันเซ็กซี่อ่ะฉันเซ็กซี่
พี่เขาต้องไม่ให้เธอหล่นอยู่แล้ว มั่นใจได้เลยว่าเหมือนเธอคานพื้นเพราะมันแข็งแรง
มาเอาใหม่
แต่ตอนนี้เธอหน้าเธอเป็นแบบ หนูเหี้ย
แบบเอาไงดีวะ
หน้ามันแบบเอาไงวะ
แบบจะตกเหวแล้วอะไรประมาณนั้น ไม่ นี่ให้มุกจัดไปฮะ
อันนี้คานเกาหลีไปอีกชีวิต
บ้าจริงเกาหลีเขาคานกันยังไงเหรอ ฉันไม่รู้นะ
เฮ้ยน้ำยาล้างเล็บไปไหนวะ